สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพามาชมนะครับ การตั้งวงกบ ที่ทำด้วยเหล็กนะครับ ปกติการตั้งวงกบนะครับ ส่วนใหญ่ อาจจะเป็นวงกบไม้นะครับ หรือไม่ก็เป็นวงกบอลูมิเนียม แต่นี่เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เหล็กชุบสังกะสี นะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้นะครับที่ บริเวณที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ จะทำการ ก่ออิฐบล็อก นะครับ โดยจะทำเป็น วงกบนะครับหนึ่งช่อง ซึ่งมีขนาดความกว้างนะครับสองเมตร นะครับ ก็คือห้องนี้มันมันจะมีความยาวอยู่นะครับสี่เมตร เขาจะทำช่อง นะครับ เป็นวงกบนะครับ ที่จะ ติดตั้งบานบานประตู นะครับสองเมตร ก็คือแบ่งแบ่งกลางห้องเลยนะครับ ปกติบานตรงนี้นะครับ ก็จะใส่เป็นบานกระจก นะครับ แต่เป็น บานกระจกแบบ ใช้รอกนะครับ หรือว่าใช้ล้อด้านบน เรียกอีกหนึ่งคือเรียกลูกล้อนะครับ ลูกล้อด้านบน ในการเปิดประตู ซึ่งมันจะมีความคงทนถาวรกว่า การใช้ลูกล้อด้านล่าง นะครับ ก็คือเราใช้เหล็กขนาด ซี สาม นะครับ มาตัดเป็นรูปแบบของวงกบ โดยด้านหนึ่งนะครับ ใส่ติดกับผนังบ้าน บริเวณที่ใส่ติดกับผนังบ้านครับ เราจะเจาะเหล็ก เจาะรูนะครับ เพื่อใส่เหล็กจำนวนสองเซน เพื่อทำการเชื่อมติดนะครับ วงกบ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับกำลังเชื่อมติดอยู่ ส่วนด้านฝั่งทางนี้นะครับ หลังจากที่เรามีการออกเป็นรูปแบบแล้ว นะครับ ด้านล่างตรงพื้นนะครับ ตรงพื้นเราก็จะเจาะซีเมนต์ลงไป เพื่อใส่เหล็กนะครับจำนวนสองเซน ใส่เหล็กที่โผล่มานะครับ โผล่ด้านที่เราจะทำการก่อบล็อก เสร็จแล้วเราก็เชื่อมติด เพื่อป้องกันไม่ให้ วงกบนะครับ มันเคลื่อนเคลื่อนไปทางไหนได้นะครับ หลังจากที่เราตั้งวงกบเสร็จนะครับ เราก็ จะเริ่มก่อ ก่อนก่อก็ต้องเอาน้ำมาเทก่อนนะครับ เทราดก่อน เพื่อเป็นการ ให้ปูนที่เราก่อครับมัน ดูดซึมกับพื้นนะครับ เรียกว่าการก่อตัวที่ดี ที่สุดนะครับ ถ้าหากเราไม่เอาน้ำเท เวลาเราวางปูนลงไป ปูนก็ไม่สามารถที่จะยึดเกาะได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีฝุ่นมีตะกอนอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับการก่อเราจะต้องเอาน้ำเทราดไปก่อน นะครับเพื่อให้ขยะปฏิกูลต่างๆมันเปียกตัว แต่ถ้าเราล้างสะอาดได้ยิ่งดีนะครับแต่เทลักษณะนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ทำการก่อ การก่อคือก่อไปเสมอเหล็กตัวบนนะครับ เหล็กที่อยู่ด้านบน ซึ่งมีขนาดความสูงของเหล็กครับอยู่ที่สองเมตร เราจะก่ออิฐบล็อกไป ความสูงครับเสมอเหล็กคือสองเมตร คือช่องตัวนี้นะครับ ช่องประตูก็คือสองคูณสองเมตรนะครับ เมื่อเราก่อไปถึงเสมอเหล็กตัวบน เราก็จะทำการเททับหลัง เททับหลังหมายถึง เราเจาะเหล็กเขาเจาะรูครับขออภัยเจาะรูเขาที่ผนัง แล้วก็วางเหล็กนะครับวางเหล็กเป็นรูปแบบคล้ายๆเหล็กคาน นะครับเอาไม้ ตีซ้ายขวา เสร็จแล้วเราก็เทคอนกรีตนะครับทับเหล็กอีกที่หนึ่ง แต่ว่าก่อนเทนะครับเราจะต้องหา ไม้หรือว่าเหล็กนะมามาค้ำก่อนนะครับค้ำตรงกลางของวงกบ เพื่อไม่ให้วงกบมันตก ถ้าหากเราไม่ค้ำนะครับวงกบมัน ก็จะตกมันก็จะเอ็นนะครับเรียกว่าตกท้องช้าง คือบริเวณ ตัวกลางของวงกบมันจะตกเพราะว่าวงกบมันมันกว้างนะครับ กว้างสองเมตร ถ้าเราเททับหลังบนวงกบถ้าเราไม่มีของค้ำ นะครับวงกบมันก็จะตกได้ นะครับหรือว่าเรียกภาษาแบบ บ้านๆนะครับคือมันแอ่นตรงกลางนะครับ มันแอ่นหรือว่ามันโค้งตัวลงตรงกลาง แต่ถ้าเราค้ำ ตรงกลางไว้นะครับถึงเราจะเทเราจะก่อ มันก็จะ ไม่มีการตกนะครับบริเวณกลาง นะครับกรณีเราเททับหลังเสร็จ นะครับเราก็สามารถก่อได้เลยนะครับ ก่อทับไปเลยค่อยแก้แบบทีหลัง แต่เราไม่ต้องเอา ไม้ที่ค้ำตรงกลางออก คือตอนนี้ยังไม่ได้ ค้ำยังไม่ได้เทนะครับผมเล่าล่วงหน้าไปก่อน นะครับก็คือ หลังจากที่ตั้งวงกบแล้ว ก็จะมาทำการก่อ การก่อนะครับหลังจากที่เราก่อได้สองแถว นะครับแถวที่สอง เราก็จะทำการ เอาเหล็กมาเชื่อมนะครับมาเชื่อมติด เพื่อป้องกันไม่ให้ อิฐบล็อกมันล่มหรือว่าประตูมันล่มนะครับ ทุกๆสองก้อนนะครับก่อสองก้อนเสร็จเราก็จะ ออกเหล็ก หรือว่าการเชื่อมเหล็กนะครับจาก วงกบนะครับไปยัง หลังของอิฐบล็อก เพื่อให้มีการเกาะตัวกัน แน่นหนาคงทน นะครับถ้าหากเราไม่ทำในลักษณะนี้ เพราะว่าเหล็กกับอิฐบล็อกหรือว่าเหล็กกับปูน มันก็จะไม่เกาะตัวกันนะครับเพราะว่าเหล็กมันจะลื่นนะครับ เวลาเราก่อฉาบเสร็จเรียบร้อย มันก็จะหลุดอยู่ดีครับมันก็จะหลุดออกจากอิฐบล็อกอยู่ดี นะครับดังนั้นเราจะต้องมีการเชื่อมครับเชื่อมเหล็กในลักษณะนี้ เชื่อมเหล็กให้มันพาดมา อย่างอิฐบล็อกนะครับ เวลาเราวางปูนไปมันก็จะทับเหล็ก แล้วก็จะเพิ่มความคงทน ก็ไม่ต้องกลัวแผงมันโยก นะครับเพราะติดลักษณะนี้ครับจะมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็การ เอาเหล็กใส่นะครับให้มันยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนอะไรประมาณนี้ครับ คือไม่ต่ำกว่ายี่สิบเซน นะครับเหล็กมันอาจจะยาวครับเหล็กยาวเราก็มาตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ทำการก่อ ก่อยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสมอหลังวงกบ เพราะว่าบางที่นะครับบางที่การ ทำช่องไว้ในการใส่บานประตูถึงเป็นประตูกระจกนะครับ ส่วนใหญ่บางที่เขาจะ มีการก่อฉาบเลยนะครับ จับเสียมก่อฉาบ โดยไม่ต้องใช้เหล็กมามาแนบเป็นรูปวงกบนะครับ หลังจากก่อฉาบเสร็จนะครับเดี๋ยว การติดบานประตูนะครับประตูกระจกครับเขาก็จะดำเนินการในส่วนตรงนั้นเอง นะครับเขาก็หาเนียมพาแต่มาติดตั้ง แต่ว่าเราทำแบบนี้ก็ถือว่า มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งครับมันง่ายแล้วมันก็เร็ว หากเราทำแบบงานมันก็จะช้า ช้าตรงที่เราต้องเสียเวลาครับในการไปจับเสียม แต่ถ้าทำในลักษณะนี้ง่ายมากนะครับแล้วงานก็เร็วด้วย แล้วก็มีความแข็งแรงคงทนเหมือนกัน การก่ออิฐบล็อกเราต้องก่อสลับก้อนนะครับ คือก้อน แถวที่เราก่อก้อนเต็มไปแถวหนึ่ง พอแถวที่สองเราก็ตัดอิฐบล็อกนะครับ ให้เป็นสองท่อน นะครับหรือว่าอิฐบล็อกหนึ่งก้อนตัดให้เป็นสองก้อน เวลาเราก่อมันก็จะซับวางพอดี นะครับอันนี้ก็คือ ทำให้แผงก็มีความแข็งแรง แต่ถ้าเราก่อแนวเดียวกัน ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยคงทนนะครับมันจะแตกมันจะร้าว เพราะว่าเนื้อปูนหรือว่าอิฐบล็อก มันไม่ได้อยู่ซับวางกัน แต่ถ้าการก่ออิฐบล็อกในลักษณะนี้นะครับมันจะ แข็งแรงทนทานมาก นะครับว่าจะเป็นการก่อโชว์หรือว่าก่อฉาบ ก่อฉาบเราก็ทำในลักษณะเหมือนเหมือนกันนะครับ นะครับหลังจากนั้นครับเราก็จะเริ่มวางเหล็กนะครับวาง วางเหล็กขนาดสี่หุ่น นะครับซึ่งเราจะออกเป็นรูปแบบคล้ายๆคานตัวเล็กๆนะครับวางบนเหล็ก เพื่อทำการเข่าแบบนะครับในการเทคอนกรีต เทคอนกรีตก็เทยาวไปถึงนู้นนะครับถึงเสาต้นนู้นนะครับเททับหลังยิงยาวไปเลย การเทอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเซนนะครับความสูงมันสิบห้าเซน นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็ขอขอบคุณสวัสดีนะครับ